สวัสดีครับทุกท่านผมจะมาอัปเดตกราฟของ Bitcoin นะครับ Bitcoin ก็รุนแรงครับลงมา สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบ แล้วนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับว่า Bitcoin สามารถดีดกลับไปยืนเหนือ สามหมื่นหกพัน ดอลลาร์ได้หรือไม่นะครับเพื่อนๆได้หรือไม่นะครับ ก็ร้อนแรงสุดๆเลยนะครับผมนะลบอยู่ประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ ของตลาดนะครับ วันนี้ก็ถือว่าหนักสุดๆเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลงมาตลอดเลยนะครับผม ข่าวเกี่ยวสงครามนะครับผมนะก็ไม่รู้ว่าจะยืดเยื้อหรือว่ายังไงแค่ไหน ถ้าเกิดว่าออกข่าวดีสักหน่อยว่าเจรจากันได้น่าจะดีดกลับได้นะครับ แต่ยังไงคลิปนี้ไม่ใช่เป็นคลิปที่แนะนำให้คุณมาลงทุนหรือชักชวนซื้อตัวใดตัวหนึ่งนะครับ มาอัปเดตกราฟเฉยๆนะครับโอเคเรามาลุ้นกันต่อนะครับ หวังว่าหา time frame เล็กๆจะ rebound ได้หรือไม่ครับผม time frame สิบห้านะครับน่าจะ rebound ขึ้นมาแถวๆ สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นหกพัน ดอลลาร์นะครับผมประมาณนั้นได้นะครับผมส่วนชิบะนะครับก็อยู่ต่ำสุดก็อยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับก็ลุ้นกันต่อนะครับเพื่อนๆว่าสามารถ rebound ขึ้นกลับมาแถวๆอ่า สองหมื่นห้าพัน ได้หรือ สองพันห้าร้อย ได้หรือไม่นะครับผมนะครับก็ ร้อนแรงสุดๆเช่นกันนะครับผมก็ยังไงก็ ลงทุนมีความเสี่ยงนะครับเพื่อนๆก็ต้องระมัดระวังนะผมเทรด future อะไรเนี่ยผมก็โดนโดนโดนเยอะเหมือนกันครับเทรด future ช่วงนี้นะครับก็หนักหน่วงนะครับผมแล้วก็หาจังหวะดีๆนะครับหาจังหวะดีๆเลือกเหรียญที่เราต้องการและก็หาเหรียญที่มีพื้นฐานดีสักพักมันจะขึ้นได้กลับมาที่เดิมแรงกว่าตลาดถ้าเหรียญไหนที่ไม่ที่ไม่มีโปรเจกต์หรือโปรเจกต์ไม่ชัดเจนอ่ะมันก็จะไม่กลับมาเลยหรือไม่กลับมาก็ได้นะครับผมยังไงก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับตอนนี้อยู่ที่ สามหมื่น ห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับแล้วก็ทำจุดต่ำสุดของ สามหมื่นเจ็ดพัน สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับก็ เราดู time frame วันกันนะครับ time frame วันก็น่าจะอยู่โซนนี้แล้วนะครับเพื่อนๆน่าจะต่ำแล้วนะครับเพื่อนๆก็ยังไงก็ลุ้นกันต่อไปนะครับลุ้นกันต่อไปครับหวังว่าจะ rebound ขึ้นได้นะครับผมน่าจะเป็นจุดต่ำสุดในรอบนี้แล้วหรือยังนะครับก็ต้องสู้กันต่อไปครับผมนะครับลุ้นดีดกลับไป สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีครับเพื่อนๆ